โอ้ย บอกแล้วไง โอ้โห เอารถเก่ามาทำไมวะเนี่ย
กูเบื่อว่ะ
เอาเฮ้ย ทำไมมาเร็วจังวะ เอาเฮ้ย มานานจังวะมึง
สักพักว่ะเฮี้ยพวกมึงช้าชิบหายเลย
โอ้โห มึงก็ดูดิรถเก่าที่เบ่งเลยเนี่ย
โอ้ย
มาถึงก็ดีแล้ว
ที่นี่เหรอครับ ผมว่าไม่เท่าไหร่ คงไม่มีอะไรหรอก
อืมใช่ location มันแบบ การ์ตูนผีทาโร่การ์ตูนผีน้อยคิวทาโร่ยังน่ากลัวกว่าเลย จริงๆนะ
เฮ้ยหญิง พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าลบหลู่
ทำเป็นเล่นนะเว้ยเดี๋ยวจุกนะเว้ย
ขอโทษ
เฮ้ยก่อนคนจ่ายเงินจะมากูเล่าอะไรเด็ดๆให้ฟัง
เอาดิ
อะไรเหรอ
เฮ้ยต่างด้าวมานี่ดิ
เฮ้ยเขาเรียกต่างชาติด้วย เฮ้ยอันนี้ นี่ มา มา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 
เฮ้ยมา เฮ้ยแม่งก่อนคนจ่ายเงินจะมานะเว้ย มีเรื่องเด็ดเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไรอ่ะ
เด็ดจริงเหรอเรื่องอะไรอ่ะพี่
จัดมาเลย
แม่งเรื่องมีอยู่ว่า ผัวแม่งมีเมียอยู่แล้วแม่งเสือกนอกใจเหี้ย
เชี่ยนอกใจเหรอ
นอกใจเหรอ จริง
อุ๊ย
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
นี่คุณ คุณชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ ผมจะเอาเวลาที่ไหนไปคนอื่นได้ ขนาดเวลานอนอ่ะผมยังไม่มีเลย
เหรอ
ออกมานี่
แล้วนี่อะไร นี่อะไร นี่อะไร คิดถึงนะครับ ฝันดีนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ รักนะ จุ๊บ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 อะไร
โอ้คุณ ถ้าไม่เชื่อกันอ่ะ ก็ไม่ต้องคุยกันเลยดีกว่า เลิกเลิกกันไปเลยป่ะ
อ๋อ คำก็เลิกสองคำก็เลิก ใช่สิ คุณมีอีตัวใหม่แล้วนี่ บอกมันเลยนะว่ามีกี่ตัว มีกี่ตัวมีกี่ตัว
เฮ้ย ผมไม่คุยกับคุณแล้ว
ไม่คุยได้ไง กลับมาคุยกันไอ้ ไม่ไปไหน
ไม่รู้จะทะเลาะกันทำไมบอกไม่มีอะไรก็ไม่มีเชื่อ เซ็งเลย เฮ้ย ทำไรยายา ไม่น่าเลยอ่ะ โอ้ จะโดนทำไมอ่ะ
ตุ๊ดแตกแล้วมึงไอ้สัตว์
เล่นอะไรบ้าๆวะไอ้หญิง
ไม่เรื่องมันเป็นไงต่ออะเล่าตกแต่เก่ง อืมใช่สิ
แน่ไปใกล้พี่เขา
หลังจากนั้นนะเว้ย ไอ้ตัวสามีอ่ะแม่งไปดูหมอดูเว้ยหมอดูแม่งบอกให้ไปนอนใต้เตียงแล้วผีหาไม่เจอ เหี้ยแม่งที่ผัวมันตายเว้ยเพราะเมียมันคอหักไงแล้วแม่งเสือกไปนอนใต้เตียง ทีแรกนะเว้ยนอนอยู่บนเตียงอ่ะแม่งเมียแม่งหาไม่เจอเว้ยเดินวนรอบเตียงเว้ย แต่แม่งทีนี้แม่งเสือกไปเดินนอนใต้เตียงเว้ย เมียแม่งหาเจอแม่งเอาไปอยู่ด้วยเลย
น่ากลัวจริงๆครับ
แต่ทำไม หมอผีบอกให้นอนใต้เตียง แล้วผัวมันจะไม่ตาย
ใช่ เชี่ยกูว่าไม่สมเหตุสมผลเลยว่ะ
เออ นั่นดิ
เฮ้ยแม่งแล้วผัวมันก็นอนตายคู่กับศพเว้ย
ใช่
จริง เฮ้ย แล้วแม่งตายยังไงวะเนี่ย
นั่นดิ
เออ
เออ นั่นดิ
นั่นไงมันเลยต้องมีพวกเราเว้ยไว้พิสูจน์พวกลวงโลกว่าผีสางแม่งไม่มีจริงหรอก
ใช่ใช่ใช่
พร้อมนานละ
เอ้ยเรียนเลย เอ้ย
เหี้ย
เอ้ย
เจอตั้งนาน
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เสียโทรมาแล้วเหรอ
ว่าเมียตามตามแน่
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับเสี่ย อ๋อครับครับ ครับเสี่ย โอเคฮะ
ใครวะ
เสี่ยใหญ่โทรมาว่ะ
ว่าไง
แม่งบอกให้เราสั่งลุยเลยเว้ย
ลุยกัน จะได้เริ่มงานสักที
โอเคงั้นเราแบ่งกันเป็นสองทีมนะเว้ย
โอเค ไอ้หญิง เองมากับพี่ แอนดี้ด้วย
รู้เหรอ
เออ
โถ่เอ้ยไม่เห็นมีชื่อเลย
อยากตายไม่มีเลย